ทุกคนคะนี่เลยวันนี้มาแนะนำตัวนี้นะคะ นี่เป็นทองสองกษัตริย์นะคะ ทองสองกษัตริย์ ทอง 24K นั่นเองนะคะ ทุกคนนี่เลยของจิวเป็น ลายเม็ดข้าวนะคะ เจียระไนด้วยลายก้นหอยนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู ใกล้ๆดูช้าๆนะคะ ทุกคนให้ดูใกล้ๆดูช้าๆนะคะ ขนาดนะคะอยู่ที่ 4 มิลนะคะ 4 มิลเทียบเท่ากับทอง 1 บาทนะคะ ทุกคนแล้วก็ความยาวของจิวอยู่ที่ 24 เซนนั่นเองแบบสวมหัวได้นะคะ แบบสวมหัวได้ทุกคนงานเขาดีจริงๆ ทุกคนดูข้อต่อ ข้อต่อตะขอปั๊มอย่างดี ข้อต่อตะขอปั๊มอย่างดีนะคะ เดี๋ยวจิวจะสวมหัวให้ทุกคนดูนะคะ นี่เลย จี้เป็นจี้ทองคำแท้นะ จี้เป็นจี้ทองคำแท้นี่ของจิวเอามาใส่แมทกันนะคะ เอามาใส่แมทกันสวยมากทุกคน เอามาใส่แมทกันสวยมากนะคะ เดี๋ยวสวมหัวให้ทุกคนดู ใส่ง่ายใส่สบายนะคะ สวมหัวได้นะคะ ใส่อาบน้ำได้นะคะ ทุกคน จิวใส่มาจะเป็นเดือนแล้วยังไม่คันนะคะ ทุกคน ไม่คันเลยนะคะ เพราะขนาดจิวเป็นคนแพ้ง่ายนะคะ ทุกคน นี่ นี่ ใส่ติดคอได้ทุกวัน ใส่ติดคอได้ทุกวัน ใส่ขึ้นคอได้ดีมาก ใส่ขึ้นคอสวยมากทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูเวลาใส่ ก็จะความยาวประมาณนี้นะคะ อันนี้ 24 เซนนะ ถ้าเป็น 20 เซนนะคะ 20 เซนก็จะโชว์จี้นิดหน่อย 20 เซนก็จะโชว์จี้นิดหน่อย ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะคะ ทุกคน ชอบ 24 เซนกด 24 เซน ชอบ 20 เซนกด 20 เซน หรือจะชอบแบบโชว์จี้เยอะๆ แบบวัยรุ่นนะคะ โชว์จี้เยอะๆเลยอย่างนี้นะคะ ก็กดเอาที่ 18 เซนนั่นเองนะคะ ทุกคน สนใจไปกดเอาที่ตะกร้าจิวได้เลยนะคะ แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้า